สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับวันนี้ มาตอนค่ำๆนะครับเนื่องจากว่า ไปต่างจังหวัดมาแล้วทีนี้ก็ได้พันปลามาก็จะมาทดลองปล่อยปลาลงใน อันนี้เป็น เป็นนาข้าวญี่ปุ่นที่เกี่ยวเมื่อวานเฮ้ยเกี่ยววันนี้นะครับตอนตอนเช้าพอดีผมไปทำธุระมา ก็จะเนี่ยเนี่ยได้ได้ได้มาดูอันนี้คือ เป็นถุงถุงปลานะครับก็จะมีปลาทับทิมกับ ปลาขาวปลาขาวสร้อยนะครับ ผมเอามาพักน้ำไอ้ให้มัน เซตตัวนะครับแต่สิ่งหนึ่ง ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้คือผมเอามาแช่น้ำไว้เนี่ย สามสิบนาทีนะครับแต่อีผมเห็นอีตัวนั้นนะ นะกบ ตัวว่าเริ่มเทิมเลย นะครับตัวเท่านี้เหรอ ไม่ใช่เหรอ มันอยู่แถวนี้ล่ะเมื่อกี้นี้ มันไหวไปใช่ล่ะ เห็นไหมวะ นะครับ เออ มันมารอกินปลาผมนะครับ เออ อันนี้คือจะปล่อยปลานะครับปล่อยปลาทับทิมปลาทับทิมห้าร้อยตัว กับปลาสร้อยนะครับปลาขาวสร้อย ลองดูเนาะลองดู แต่ว่าแปลงนี้ก็คือจะลองทำข้าวตอสอง ก็คือตัวนี้ข้าวเนี่ย เราจะตัดออกแล้วก็ให้มันงอกใหม่ ตอนนี้เราเอาน้ำเข้าอยู่นะครับเราก็เปิดปั๊มน้ำเข้ามานะคือที่ที่ฟาร์มผมเนี่ยมันจะ เอ่อ ที่ฟาร์มผมมันจะ มีระบบน้ำนะครับก็คือมีเอท่อวาล์วน้ำเปิดปั๊มมันก็เปิดน้ำเข้าได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีสปอตลงสปอตไลท์ครบเลยอันนี้คือเพราะว่าเราเราจะปลูกหน้าหนาวเราจะปลูกผักนะครับหลายคนว่าหุ้ยทำไมนาของผมระบบดีจังมันมีหมดนะครับเพราะว่าผมทำทุกปีแล้วก็ทำทั้งปีนะครับ คือหน้าหนาวปลูกผักนะครับหน้าฝนปลูกข้าวนะครับ ทีนี้นี่ปีนี้จะมาทดลองคือทำข้าวญี่ปุ่นตอสองแต่ว่าเรามีไอเดียว่าเออระหว่างนั้นเราลอง ไอ เลี้ยงปลาไปด้วยนะครับก็ได้อันนี้ปลาทับทิมนะ มาดูเห็นไหม มันชัดไหม แสงได้ไหม ได้อยู่เนาะ อันนี้เป็น ปลาทับทิมครับอีกบนั่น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 กบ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 เห็นบ่ เห็นไหมบุษบา นั่นน่ะซูมดู นี่กบกบกบ กบกบเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปจับมันดู ว่าจะจับได้ไหม นี่ครับนี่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  นี่นี่นี่มันอยู่ในนี้นี่นี่นี่ นี่ทุกท่านมันอยู่ในนี้แหละ อุ๊บอุ๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห กบเดี๋ยวครับกบกบกบถ่ายรูปหนึ่ง อันนี้กบครับกบ กบตัวบักเอฟเลย นี่กบตัวบักเอฟเลย กบนา อืม แน่นอนอยู่แล้วครับ มันมาแหลกปลาผมแน่ๆ <laughs> อู้แต่ท้องมันนี่ จับดู น่าจะมีปูนะครับแต่ว่า ผมจะปล่อยมันไปก่อนนะครับเป็นยังไงก็ตามเวรตามกรรมบึงบึง ถ่ายรูปหนึ่งดูครับ อืม อืม ได้ยินเสียงกบหลายพร้อมนะไป ไปไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปูดอดปูดอด นะครับปล่อยป้าก่อนนะครับมึงอย่าไปให้เขากินเด้อ เป้าใหญ่ ได้มา ห้าร้อยตัว ครับมาแต่อำนาจเจริญมิตายแหละ คงจะมีตายนะครับอืมปลาทับทิมครับ ถ่ายรูปไว้หน่อยนะ ปลาทับทิมครับ นี่ตาย ตายหนึ่งตัว <laughs> เอาไปหาปลากบปุ่นไปให้มันกินน่ะ ตายหนึ่งตัวไปแล้ว อึ๊บ อันนี้ก็ปล่อยอีก ถุงถุงละสองร้อยห้าสิบเขาบอก กบบอกบุฟเฟ่กูเลย <laughs> อืม อืมอันนี้ปลาทับทิมครับ มันมาตอดตีน อันนี้ปลาสร้อยครับปลาขาวสร้อยปลาขาวสร้อยเป็นปลาประจำ พื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็คือเป็นปลาประจำจังหวัดนะครับ ตอนนี้มันหายากแล้วนะมีปลาขาวสร้อยครับ มีปลาขาวสร้อย ปลาขาวสร้อยแต่ตัวบ่บ่ขาวดิ อืมมันจะโตนี่มีซากเดียวๆนี่ นี่ปลาสร้อย ตัวใหญ่ประมาณสามนิ้วนี่แหละใหญ่สุดนะแต่ว่าส่วนมากมันก็สองนิ้วเอาไปปิ้งนะครับ ปลาขาวปลาสร้อย โอ้หลายอยู่ด้วยเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำก็คือเอาบักโกบออกก่อนนะครับมันค่อนข้างที่จะ อันตรายกับปลาผมนะ เอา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 ไปแล้วพุ่นไปแล้ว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  หมดแล้วครับเขาง่ายแล้วครับเขาง่ายแล้ว ม นี่เดี๋ยวผมเอาไปปล่อยไกลๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาไปปล่อยฟังฟังทางนู้นเลย เพราะว่า อันนี้ มันมันอยู่ในนาผมนะครับผมไม่อยาก ไปฆ่าไปแกงมันนะครับแต่ว่าให้ไปอยู่ทางนู้นก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ให้ปลามันสดชื่นก่อนนะครับมันก็คงจะเอาตัวรอดของมันได้นะครับก็ติดตามกันไปนะครับข้าวญี่ปุ่นต่อสองมันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะต้องมาตัดมันอีก นะครับตัดตัดมันลงไปอีกนะครับให้มันแตกขึ้นมาใหม่ เนาะ กบอบอบ โตบะเคืองเลยนะครับไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับใครอยากรู้ว่าข้าวญี่ปุ่นต่อสองจะเป็นยังไงเนาะกับไอ ปลาทับทิมผมเนี่ยมันจะรอดแล้วจะโตขั้นเท่าไหนนะครับก็ กดได้ที่ช่อง Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์แล้วก็ YouTube Channel นะครับผมไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับ ก็สองช่องทางส่วนใครอยากได้พันธุ์ข้าวนะครับผมก็ กดติดตามได้เอ้ยกดสั่งซื้อได้ที่ Facebook นะครับผมไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับกดเข้าไป แล้วก็โทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ แปด สาม สี่ หก แปด สองช่องทางนี้นะครับตอนนี้ เหลืออยู่สามร้อยกิโลกรัมนะครับกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทสั่งจองมาได้เลยนะครับเดี๋ยว เสร็จแล้วผมก็จะส่งไปให้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์โคชิฮิคารินะครับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ